สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา บำรุงพริก ที่กำลัง ติดดอกออกผลให้ลูกดกนะครับ โดยวิธีง่ายครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับ หนึ่งวันนี้เราจะใช้ยาพารานี่ครับ ยาพาราช่วยให้พริกของเรา ติดดอกออกผลได้ง่ายนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน คลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับเราไปดูวิธีการทำให้พริกของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วย ยาพารากันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงพริก มะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับอย่างแรกคือจะมีนี่ยาพารา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเราใช้แค่สองอย่างนี่แหละครับ มะนาวหรือว่าพริกของเราก็จะออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ยาพาราเซตามอล หรือว่ายาพาราเฉยๆนี่แหละครับ เราจะใช้แค่สองเม็ดนะครับก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำมาทุบ ยาพาราของเรา ให้แตกละเอียดก่อนนะครับหรือ ครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ครับ ในเครื่องฉีดพ่นของเราเลยนะครับแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย แบบง่ายๆและไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง สองฝานะครับเครื่องดื่มชูกำลัง ลืมบอกไปนะครับว่าน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาเขย่าส่วนผสมทั้งหมด นี่ครับคุณผู้ชมครับง่ายๆนะครับ ในการบำรุงมะนาวบำรุงพริกให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ใช้แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเรา
นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม อยากให้มะนาว ของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผล ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม